แห่ขบวนอ่าพระเวสสันดรเขาเมืองนะครับบัดนี้นะครับอ่าขบวนแห่กติมุ่งตรงไปสู่กรุงศรีที่นะครับวันนี้นะครับ ออกจากเขาคีรีวงกตแล้วเติมมาแล้วนะครับมุ่งหน้าไปสู่กรุงศรีที่เพื่อไปปกป้องบ้านเมืองนะครับให้อยู่สุขกินเย็นหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไข้แล้ววันนี้นะครับเชิญพี่น้องเด้อนะครับที่ทางหน้านะครับออกมาลัดตามถนนหนทางนะครับร่วมกับกระบวนแห่ได้นะครับในช่วงนี้กำลังสิเขียนออกมานะครับ นะครับปีกายนะครับ เอ่อพอสมควรปีนี้ให้สิครับนะครับดูเบิ่งแล้วนะครับมีกระบวนแห่แล้วก็มีการก่อนสองหมู่บ้านพี่น้องนะครับนับแล้วเกือบแล้วชีวิตนะครับ ผู้ที่ยาวพอสมควร ผู้ที่ยาวพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น
น้ำเปล่าน้ำเปล่า ถ่ายรูปให้หน่อย อยากออกหน้าออกตาบ้างเลยถ่ายรูปให้หนูหน่อย ขอถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวถ่ายไปให้
ไล่เคลียร์ทางให้มันดันให้รถมันดันขึ้นก่อน
ก็เป็นประเพณีทางอีสานเขาเรียกว่าแห่งานบุญพระเวทนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูโรงเรียนมาได้ภาคเฮ้ยได้ยินแต่ว่าเฮ้ยได้เห็นบรรยากาศของการประเพณีท้องถิ่นนะครับงานบุญพระเวทครับบ้านร่องหวายนะครับตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายครับ นี่ครับขบวนกันมาถึงวัดละแล้วก็เป็นขั้นตอนพิธีที่ทางพระพุทธศาสนาจะทำกันต่อไปนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวหลังจากวัดเสร็จเขาก็ไปฉลองกันต่อที่บ้านนะครับจะมีเมนูไหนรอติดตามนะครับ ไป